ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ เตรียมตัว นี่ค่ะ ลุงก็ตื่นเช้านะคะ เมื่อคืนก็สวดมนต์ไม่รู้เสร็จกี่โมงนะ เอสแอนจบลอย เอสแอนจบลอย ไม่ได้สวด เอสแอนไม่ได้สวดมนต์ ไม่ไหวค่ะ หนาวมากไหมพี่แอนหนาวค่ะ นายโพธิมาแล้วค่ะนี่จ้ามีคนถามมานายโพธินะ
ครับผม
ทุกวันนี้เขาก็ออกกำลังกายนะคะ
สบายดีครับทุกวันนี้ใช้ขาแล้วนะฮะ
ออก แข้งแข้งแข้งขานะ เพราะว่าจะได้เดินออกกำลังกายเนาะ
ส่องส่องด้วยคน
นี่ค่ะ อืมเอาส่องดูใครคะ
ดูล้อดูล้อ
ส่องดูเหรอ
อ่ะนี่ค่ะ แม่จำลองก็มาแล้วนะคะ แม่สวยมากวันนี้
พาส่องหล่อ
นี่ค่ะ แม่สวยทุกวัน นี่นะคะอ่ะดูแม่ <laughs> ยิ้ม แม่คะหนูขอหมวก
โอ้ยขอไม่ได้หรอกอันเดียวยังมาขอเถอะ
ขอไม่ได้
แม่หนูขอหมวก
ขนาดไม่ได้ยังไม่กล้าขอเลยอยากอยาก
หมวกมันสวยอ่ะ
เออ
จะได้สีชมพู
หมวกโคตรแบ๊วเลย
เออ
มาดามลอง อยากจะได้สีชมพูนะสีแดงให้ให้มาดามลองเอาไป
ไม่หมวกแม่สวยมาก นะสวัสดีตอนเช้าค่ะน้องแอมสวัสดีค่ะพี่อราสวัสดีค่ะ
วันนี้ลุงพลหล่อนะคะ
เนี่ยค่ะ
ลุงพลกับลุงพันธุ์นี่หล่อมาก
อ้าวนี่ป้าดาชมอีกแล้วนะป้า
หล่อทุกเวลา
ป้าดาชมลุงตลอดเลยนะลุงนะ
อ้าวจริงๆ เอฟ ซี ชมว่าลุงนี่หล่อตลอดเลย
ป้าดาเขาชมลุงตลอดเลยป้าดาเขาชม
ไม่เห็นจะรอรอตรงไหนผมก็ไม่ไปโกก
เอฟ ซีชมว่าลุงหล่อตลอด ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็หล่อ
คนหุ่นดีใส่อะไรก็หล่อ
แม่อะไรนะลุง
ตาเถอะ
ผมก็ไม่ไปโกกผม
ต้องไปกอกผม อ๋อ
ผมงอก
ผมงอก กดได้แล้วจ้าพี่ดาสวัสดีค่ะ
เตรียมพร้อมเตรียม
ดอกจริงนะเนี่ย
ดอกจริงค่ะ ดอกจริง
ดอกจริงไม่ใช่ดอกปลอมแม่
ดอกจริงเนาะ
อ่ะดอก ดอกไม้สวยคู่กับคนสวยอ่ะถ่ายรูปกับมาดามจำลอง
นี่ค่ะ เออสวยมากเลยนะคะ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายอ่ะนี่ค่ะดอกส่วยนะดอกจริง
นี สวยนะคะ สวยสวยสวย
อ่ะแม่หันมาทางนี้หน่อย
นี่สีนี้ยิ่งสดใส
เอ๊ะ
ก็ลอง
สวยค่ะ
สีนี้สดใสมากเลย
เนี่ยเออสวยค่ะ อ่ะแม่มา one two three one two three โอเคค่ะสวยมากนี่ค่ะ
น่ะย่าหนิงมาแล้ว ย่าหนิงมาแล้ว
อ่าย่าหนิงมาแล้วนะน้องเอ็นก็สวยค่ะเมื่อคืนลุงพันธุ์จ่าเอ็มสวยงามสวดมนต์ใช่ไหมคะจ่าเอ็มสวดมนต์บ่
สวัสดีครับ
อ๋อค่ะเอสเอ็นจบลอยค่ะ
นอนนี่ด้วยนะเมื่อคืนเนี่ย
ฮะ
นอนหน้าพระพรหมเนี่ย
โอ้นอนหน้าพระพรหมเลยเหรอคะอืมค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศ
เนาะ
อย่างหนาวเลย
เอ็นไนจำเป็นต้องเดินแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ถามลุงชีนอนไหนเมื่อคืนนอนตรงพระพรหมค่ะ
ปวดขาบ่
หลังจากรถยางรั่วก็เลย
เนี่ยค่ะ อืม
อ้าวนี่บ่
ขอหน่อยนะลุงจิม
อยู่ว่าง
ให้ช่างก้าวมา
นี่ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ
ยางรั่วไปไม่ได้แล้ว
เออตามสภาพการใช้งานนะเพราะว่าลุยสายลุย
ครับ ก็
สวัสดีแอนทุกแอดค่ะสวัสดีค่ะ
ขับไปทุกพื้นที่
ปกติผมจะยืนนานไม่ค่อยได้ฮะปวดขา
อ๋อต้องขับรถ
อืม
เอ่อหลังจากยางมันรั่วเขาจะรู้สึกว่าเดินเดินมันก็
เริ่มได้
เดินได้แล้ว
ดีแล้วสุขภาพ
ตั้งแต่ยางรั้วเดินได้
ไม่ตอนปกติตอนที่รถยาง
มันต้องฝึกนะ ฝึกนะ
ยางไม่รั่ว
กายภาพเรา
อืม
เราเราเดินนิดหน่อยเรา
กายภาพด้วย
อากาศดีจังใช่ค่ะพี่อำนวยพี่ดาหมอก
ก็รู้สึกปวดเมื่อย พอเดินไปทั้งวัน
หมอกมาแล้วหมอกเยอะค่ะ
มันก็ได้อยู่นี่หว่า
นี่นะคะ
ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวลุงจิมไปเปลี่ยนเสื้อนะคะจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใครไม่มีเสื้อเหลืองก็ใส่เสื้อรีอากับเสื้อทีพีได้หมด
อืมอะไรก็ใส่ไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อ่าพ่อลุงบอก
ค่ะ
นะคะ อืม
จริง
ไม่ด่าแดงเลย
อืมย่าหนิงก็แก้มมาเลยนะคะน่ารักมาก
วันนี้ชุดแดงมาเลยเด้อวันนี้นะ
ไม่ด่าแดงเถือกเลยนะ
สวยนะครับสวยมีคนสวยๆครับวันนี้
<laughs> ย่าหนิงสวยเนาะ
วันนี้
เนาะเอ้ยวันนี้มีแต่คนสวยๆเนาะ
รักหมดใจ รักหมดใจให้แดงหมดทั้งชุดเลย
อืม
ย่าหนิงต้องผูก
ในลดความอ้วนเลย
อ่าเสื้อ ไอ้ผูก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 โลเออ
คุณตาสวัสดีค่ะ
ทำเป็นสองจุกที่เคยเจ้าเคยทำนะ
เว้ายากแต่เนาะเจ้า
เอาแล้วให้ย่าหนิงทำจุกอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
โอ้
ผูกสองจุกนะเหมือนเด็กน้อยนะมองข้างหลังก็ตกใจ
พี่ไรวันสวัสดีค่ะ พี่นิตยาสวัสดีค่ะ
โอ้ยข่อยสิบ่ปานนั้นดอกข่อยก็สิเขาสิว่าเฒ่าเป็นหยังวะ
เออเตา
อย่างนั้นนะ
เฒ่าบ่เจียม
เท่าลืมตัวบ่
เฒ่าลืมตัวไปเฮ็ดเซ็กซี่
เนาะลืมเท่าว่าจังซี่ไหม
เออ เออ
ลืมเท่า
แกลองไม่ไลฟ์สดเหรอคะ แม่น่าจะถ่ายคลิปอยู่ค่ะ นะคะจ้ะวันนี้เอสแอนไม่เอาไม่เอาขาตั้งกล้องอันเล็กไปค่ะ เพราะว่าอันอันใหญ่มันหนัก
เนาะมันพกขายากนะนี่
เออใช่
แข้งขายาว
เออไม่เห็นเลยแอนสวยไหมสวยค่ะ นายเคยหล่อทำไมไม่กลับไปหล่ออีก อ๋อ ตอนนี้นายมีครอบครัวแล้ว นะคะ นายบอกไม่เป็นไรมีเมียที่รักก็พอ เดี๋ยวเอสแอนไปเอากระเป๋าแป๊บหนึ่งเนาะนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนภาพบรรยากาศที่กำลังเตรียมกันอยู่เนาะนะคะ สวยๆทุกอ้าว เอฟ ซี ส่งของมาให้เอสแอนนะคะ จากโคราช
มอบให้ลุงพันธุ์เรียบร้อยแล้วถุงหนึ่ง
โอ้ค่ะ โอ้มีอะไรเอ่ยนี่ค่ะ
ลองแกะดูครับ
โอ้ เอฟซี ทุกคนนะคะเรียนคุณชัยนะคะ
ให้แกะเองกับมือ
พี่ฝากของให้คุณแอนแฟมิลี่ขอบคุณจากโคราช ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เรายังไม่ดู เราแกะเลยไหม
อ่า
แกะเลยไปใช่
ลุงพันธุ์แกะดูเมื่อคืนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ไปแกะตรงนู้นไป
อ่าพี่เอ็นแกะสิ
ไป เออนั่นแหละไม่เป็นไรให้ชัยแกะ
โอ้ย
เพราะเราจะได้ถ่ายคลิปไง
โอ้โห เห็นไหมเห็นปิด
<laughs> นี่นะคะเอฟซี สี่ร้อยกว่าท่าน
เห็นปิดไฟแล้ว
ขอบคุณ เอฟซี ที่ส่งมาให้นะคะ ฝากชัยมานะ
เห็นปิดไฟเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้เอาไปืให้
อ มนี่นะคะ เอฟ ซี ทุกคนเรามาลุ้นกัน
แต่ขออนุญาตแกะนะครับขออนุญาตแกะ
อ่า ขออนุญาตแกะค่ะ เอส แอน ให้ เอสชัยแกะให้นะคะ เพราะว่า เอส แอน จะได้ถ่ายคลิป
คิดให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ค่ะดูในคลิปนะคะ
ลุงพันธุ์ก็ กองใหญ่ๆส่งมานะฮะ
เอ อ อุ๊ย อากาศเย็นมาก อืม วันนี้ใส่สีเขียวเดี๋ยวดูขึ้นเลยนะ
ในในในพี่ลุงพันธุ์เปลี่ยนเสื้อยังไง
เออ
นะครับอาถุงแรกก่อนชิ้นแรกก่อนนะครับ
นะ ลุ้นๆว่าเป็นอะไรลุ้นๆว่าเป็นอะไร
ชิ้นแรก ว้าว
<laughs> อะไร
สวยมาก
อุ๊ย อะไรอ่ะ
มีขีดครับ
โอ
ผ้าถุง้
ย
นะครับแล้วก็
โอ้ย สวยมากเลย
ว้าวมีครีมด้วย
โอ้ มีครีมด้วยนะคะ นี่ค่ะ
นะครับสวยงานนี้แหละครับ
โอ้ยสวยสวย สวยงานนี่แหละ
นะฮะ
พี่น้องเอ้ย
ผ้าถุงนะเป็นผ้าเป็นเป็นผ้าถุงนะฮะเป็นผ้าถุง
อุ้ย เป็นผ้าถุง อุ้ย สวยอ่ะ ป๊า
ว้าว
ด
อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ที่โคราช
ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกมีสองอย่างนะครับ
ชิ้นแรกนะคะสองชิ้น <laughs> นี่นะคะ
ชิ้นแรกมีสองอย่าง ว้าว
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ของซีนโอ้ของยี่ห้อด้วยนะเนี่ย
อุ้ยอะไรอะไร โอ้ มีของมียี่ห้อด้วย
ของซีนนะครับ ว้าวเสื้อกันหนาว
อุ้ย เสื้อกันหนาว
ว้าวอุ่นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อเลย
เสื้อกันหนาวบ่ จริงบ่
เปลี่ยนเสื้อกันหนาว
อุ้ย
โอ้ยทำไมอุ่นจังเนี่ย
ไหน เสื้อกันหนาวหรือผ้าห่ม
เสื้อเอานะผ้าห่มผ้าห่มโอเค
เอฟ ซี
ผ้าห่มนะครับ
ผ้าห่มหรือเสื้อกันหนาวนี่
ผ้าห่มผ้าห่มอุ้ย
อุ้ยเสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวเป็นสองชุด
โอ้เสื้อกันหนาว
นี่กันหนาวอันนี้เสื้อกางเกง
อุ้ยของลูกหรือเปล่า
ไม่ของพี่แอนครับ
อืม บอก โอ้ยเสื้อกันหนาว
เขาผมก็ไม่รู้เขาระบุมาเสื้อกันหนาวมีสอง
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
มีเสื้อกับกางเกง
อ๋ออ๋อเสื้อกับกางเกงโอ้ยขอบคุณมาก
ครับ โอ้โห
โอ้น่าจะเป็นชุดนอนเนาะ
อุ้ยอุ่นจังอุ้ยอุ่นอุ่น
เอออุ่นๆ <laughs> ใจ
<laughs> กำลังหนาว
ขอบคุณเอฟซีโคราชนะคะ
จะกินซีนไว้ให้นะครับ
ไปกี่โมงค่ะกำลังจะออกค่ะ
น่าจะออกครับรอมณีครับเพิ่งตื่นครับ
ค่ะ ค่ะอ่านะคะจ้ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ผ่านช่องแอดชัยมาให้กับแอนแฟมิลี่นะคะ
ครับ
ขอให้
ก็ส่งถึงมือเรียบร้อย
มีแต่ความสุขความเจริญส่งมือถึงมือเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผ้าถุงสวยมาก
นี่ค่ะ นะคะ ก็เอฟ
ครับ
ซี ก็ดูในคลิปได้เนาะนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแอดชัยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ที่แกะให้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดี